บทเรียนนี้โค้ชวรรณจะว่าด้วยเรื่องของการใส่ข้อความนะ จัดให้มันเหมาะตามที่เราต้องการนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปาดมาอีกนะ แล้วก็สไลด์เปิดค่ะ ชึบแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่าจะเพิ่มข้อความอีกได้ไหม ได้ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะข้อในการไลฟ์หรือเบอร์บัญชี
จะเป็นหัวข้อใน
เบอร์โทร หรือชื่อบริษัทก็ได้ แล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะไปดูกันเลยค่ะ เปิดแอป Camera Fi Live เข้ามาก็เข้าไปอยู่ในห้อง Standby เตรียมไลฟ์นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง Standby แล้วฮะ หรือห้องเตรียมไลฟ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มใส่ข้อความกันเลยค่ะ ปาดจากด้านขวามาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็แตะตรงข้อความค่ะ ตัว T นะคะ แตะเข้าไปชึบแบบนี้นะแล้วก็แตะเครื่องหมายบวกตรงสีแดง แตะเข้าไปชึบ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะใส่ข้อความ จะใส่เฉพาะตัวหนังสือหรือใส่กรอบตกแต่งก็ได้นะคะ สังเกตนะคะ กรอบสีแดงๆจะล้อมรอบคำว่า text อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกรอบตัวหนังสือดีกว่านะคะ เลือกดูเลยค่ะ เลื่อนได้เลย จะเอาแบบไหนได้เลยนะคะโค้ชวรรณเลือกแบบนี้แล้วกัน ชอบตัวไหนแตะเลยค่ะชึบแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ พอเลือกมาแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ข้อความค่ะ แตะคำว่าใส่ข้อความของคุณตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะโค้ชวรรณจะใส่คำว่าไลฟ์สดสวยด้วยมือถือนะคะ เอาได้มาแล้วค่ะไลฟ์สดสวยด้วยมือถือ เราก็ติ๊กถูกด้านบนเลยค่ะ ติ๊กถูกชึบ เห็นไหมคะ ทีนี้ตัวหนังสือมันกลืนนะพอพื้นมันขาวแล้วตัวหนังสือมันขาว มันก็จะกลืน ทีนี้เราก็จะไปแก้ไขใหม่นะปาดจากขวามาซ้ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แตะคำว่า edit ค่ะชึบเห็นไหมคะ ให้มันชัดแจ่มๆขึ้นมานะโค้ชวรรณจะเลือกสีแดงดูอ่ะปุ๊บนี่ตัวหนังสือเราก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราเลือกแล้วนะคะขยายให้มันใหญ่หน่อย ชัดเจนหน่อยนี่เห็นไหมคะ เนี่ยแถบสีตรงนี้เราสามารถเลื่อนดูได้เลยตรงนี้นะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะชิปแล้วก็อย่าลืมสไลด์เปิดด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มาจัดก่อน เราจะไว้ด้านบน ด้านซ้ายก็ได้นะคะ เดี๋ยวด้านขวาเราจะใส่โลโก้เห็นไหมคะแบบนี้นะคะ จัดให้มันเหมาะตามที่เราต้องการนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปาดมาอีกนะ แล้วก็สไลด์เปิดค่ะ ชึบแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่าจะเพิ่มข้อความอีกได้ไหม ได้ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ปาดมาเหมือนเดิม ติ๊กเครื่องหมายบวกสีแดงชึบเข้าไป แล้วก็เลือกข้อความเลยค่ะ ตรงนี้จะเลือกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความค่ะ ติ๊กที่ข้อความ ใส่อะไรดี ใส่ชื่อเราแล้วกันเนาะ โค้ชวรรณ สร้างคนสร้างแบรนด์ เปลี่ยนสีตัวอักษรก่อนเพราะว่าป้ายของเราเป็นพื้นสีขาวเนาะโค้ชวรรณก็จะเลือกสีชมพู แตะที่สีชมพูค่ะชิป สังเกตนะคะ ถ้าเราเลือกสีไหนติ๊กสีไหนมันจะมีวงกลมแดงๆล้อมรอบอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปค่ะชิปเนี่ย แล้วก็จัดวางตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยจะย่อขยายได้ด้วยนะ ตรงนี้แล้วแต่เราเอาที่เหมาะสมนะ เอาที่เราว่าสวยอะโค้ชวรรณจะไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ลืมแตะคำว่า on ด้วยฮะ ถ้าไม่ on ก็แปลว่าไม่ได้เปิด เวลาไลฟ์มันก็ไม่โชว์นะคะแต่ on เข้าไปค่ะชึบ อันนี้โค้ชวรรณทำให้ดูนะ เวลาคุณไลฟ์คุณก็ทำด้วยหลักการแบบนี้ค่ะ ถ้าเรื่องสีเรื่องแบบนะ ให้คุณเลือกให้เข้ากับธีมการไลฟ์สดของคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าจะแก้ไขทำยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ ปาดจากขวามาซ้ายนี่แหละค่ะ ถ้าจะแก้ไขก็คือแตะคำว่า edit ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลือกเลยทีนี้ นี่ได้ นี่ได้นะคะ ติ๊กถูกไปนะคะอย่าลืมสไลด์เปิดด้วยนะคะ โอเค แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด go live ตามที่โค้ชวรรณสอนไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ การใส่ข้อความหัวข้อต่างๆ ในไลฟ์สดเราก็ทำได้ง่ายด้วยมือถือเครื่องเดียวด้วยเนาะ ฝึกทำสักครั้งสองครั้งคุณก็จะชินแล้ว แล้วมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ จะมีความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้โค้ชวรรณไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ